ยุพราชจากเชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ผมเข้าใจว่าการขึ้นดนตรีนั้นเขาจะเอาไอ้ความอกหักความเสียใจของผู้หญิงภาคเหนือน่ะ มาขึ้นนำเพื่อให้รู้ว่าถ้าจะเข้าเพลงนี้มันจะต้องเศร้าแค่ไหน
อืม
เขาก็เลยเอาสลอซอซึงขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีประกอบต่างๆนานาก็สมเหตุสมผลดีนะ
เพราะเขามาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับจากสลอซอซึงเข้าเพลงเข้าดนตรีก็โดยมีจุดเด่นเครื่องเป่าขึ้นมาเสร็จก็มีจุดเด่นคือมีโซวาโนขึ้นมาแต่ต้นฉบับนั้นมันเป็นอันโตเป่าอย่างนี้แต่นี่โซโนต้องเป่าอย่างนี้บังเอิญผู้หญิงเป่าด้วยเลยต้องขอชมหน่อยว่าหนูเป่าได้นิ่มนวลดีนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยน โอ้โห
ทีนี้มาจากบัวใหญ่นะบัวใหญ่เนี่ยเขาขึ้น
ค่ะ
intro มาเขาใช้ต้นแบบฉบับเดิมโดยใช้กีตาร์เล่นแบบอาจารย์เรืองยศเขาทำไว้ ตัวกีตาร์ก็ ดีดได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวถึงแม้จะมีตัวส่วนหนึ่งที่ดีดยากคือมันกลับนิ้วนิดเดียวอะเกือบจะพลาดเหมือนกันแต่ไม่พลาดเพียงแต่บอดนิดๆเสร็จแล้วในเพลงก็ลักษณะ
ค่ะ อ๋อ
ผู้เรียบเรียงเหมือนก็ใจตรงกันกับวงแรกเลย
ค่ะ
สลับเครื่องเป่ามาสลับ brass สลับแซกสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ประสานกันเต็มคอร์ดและจบด้วยความเรียบร้อยการบรรเลงด้วยความนิ่มนวลสมดุล แม่มันดีเท่ากันเลยนะ
การร้องเป็นสู้กันระหว่างฟ้ากับน้ำ
ตื่นเต้นค่ะ ยังไงคะ
อ่า
อ๋อ
น้องฟ้ากับน้องน้ำ
น้องฟ้าจากยุพราชนะครับน้องน้ำจากบัวใหญ่
อ๋อชื่อ
ยุพราชน้องฟ้ายังนำทัพเหมือนเดิม มารอบนี้เหมือนเหมือนทำการบ้านมาดีก็ทำหน้าที่ได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็มารอบนี้นี่เสียงรู้สึกว่า สื่ออารมณ์ได้มากขึ้นนะครับสื่ออารมณ์ได้มากขึ้นมีข้อติงนิดเดียวจริงๆก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าไปไปยึดต้นแบบของแม่ผึ้งในเวอร์ชั่นที่รอบหลังๆที่แกเอามาร้องใหม่หรือเปล่ามันจะโชว์ลูกเก๋ามากกว่าเล่าอารมณ์คือมันจะมีลูกที่บางคำที่ไปแช่ไว้นานมันจะมีคำยืดแล้วคำตะครุบมันจะมีอาการนี้อยู่เกือบทุกท่อนอย่างอื่นถือว่าน้องฟ้านำทัพได้ดีแล้วครับพูดถึงฟ้าก็พูดถึงน้ำนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับถือว่าเป็นเป็นจอมทัพที่สร้างความอุ่นใจให้กับทีมงานผมดูตั้งแต่ร่วมโชว์ร่วมพูดนี่ถ้าผมได้รับภาระหนักขนาดนี้นี่แต่น้ำรู้สึกนิ่งแบบไม่หวั่นไหวเลยแล้วก็ไปยืนในจุดที่ต้องร้อง ในจังหวะเวลาที่ถูกต้องอันนี้ชื่นชมถือว่าเก่งเพียงแต่ว่าตอนขึ้นต้นแรกๆน่ะไอ้คำว่ายุดนี่แข็งไปนิดหนึ่ง มันยุดเสียงบางทีมันมีเสียง harmonic มาอุ้มด้วยนี่ก็จะทำให้คำว่ายุติธรรมนี่มันมันเข้าถึงมากขึ้น ก้อนแรกไม่ดี นะฮะมาดีตอนหลังโซโล่แล้ว หลังโซโล่นี่ร้องดีมากเลยนะครับได้อารมณ์ดีอาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นเหนื่อยกับเรื่องอื่นอยู่นะฮะพอพอขึ้นร้องอาจจะตั้งลำยังไม่ทัน
เป็นเป็นพิธีกรเองด้วยเกริ่นมาด้วย
เป็นพิธีกรด้วยเกริ่นมาด้วยก็เลยตั้งลำไม่ได้ดีอ่าก็เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ดีนะคือมันไม่สุดอย่างอื่นน้องเยี่ยม
จากทางเหนือโรงเรียนพระราชนะครับผมกำลังมองมองเรื่องราวของละคร ที่นำมาเล่นนะฮะ ตอนนี้ เลือกที่ให้นักร้องเล่าเรื่องเพราะนั้นมันเลยตีกันว่านั้นเอกสองคน พอหนูเล่าแล้วอารมณ์หนูแบบเหมือนตัวที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเองถ้าเล่าเรื่องเพลงนี้ไม่เหมาะเหมาะสมที่เล่าเรื่องถ้าจะเล่าเรื่องต้องสีปราดเล่าเรื่องของอาอะไรที่มันเรื่องราวของธรรมชาติที่เกี่ยวประวัติศาสตร์ตัวเต้งงวดนี้มาดูดีกับคราวที่แล้วเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านะครับแล้วดูมั่นใจขึ้นสิ่งสำคัญเนี่ยครูมองถึงตัวเต้นเนี่ยไม่ใช่ท่าเต้นใครเลิศกว่ากันดูที่ว่าใครส่งท่าเต้นและมั่นใจแล้วชัดเจนวันนี้ความมั่นใจหนูมีนะฮะหนูไม่ได้หวัดหวั่นอะไรเลยครั้งนี้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นบนเวทีนี้หนูดีกว่ารอบที่แล้วนะครับถ้าครูมองแล้วครูขอชื่นชมเรื่องการพัฒนาของวงหนูดีขึ้นครับครูใหญ่ครับก่อนนั้นก่อนลาสิ่งที่ชอบคือชอบฉากเปิดนะฮะ ฉากเปิดแล้วก็ฉากปิดอันนี้ถือว่าสร้างความประทับใจให้ให้กับคุณครูค่อนข้างเยอะ นะครับชุดของแดนเซอร์วันนี้ดูดูสวยนะฮะดูดูสวยสะอาดตาสิ่งนี้ครูจะช่วยครูไม่รู้ว่าไอ้พ็อปเสียนออกมาทำอะไร เอามาทำอะไรเอามาเพื่อหักคะแนนตัวเอง
จะถามน้องมันเป็นอะไร
เออมันเป็นอะไร
เนี่ยผมสามคนผมก็ยังสงสัยว่ามันมันคืออะไรจริงๆมันเป็นอะไร
ค่ะ
มันคืออะไรลูก
ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงก็เหมือนกลีบดอกไม้ที่ผู้ชายคนนั้นเข้ามา
เด็ดเด็ดดมแล้วทิ้ง
มีความหมายใช่ไหม
กลีบดอกไม้
พระเจ้าลึกซึ้งมากๆฉันไปนอนคิดที่บ้านสามวัน
ไม่แต่เพราะว่ากลีบเขาแข็งไงคะเขาแข็ง
มันไม่ชัดเจนคุณจะเอาถ้าเกิดคุณคุณเอามามาร้องผู้หญิงแล้วร่วงทีละใบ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 
แหมคิดเหมือนกันเลย
น้องออกมาสี่คนนี่ครูบอกโคโรกราฟว่าไม่ได้คะแนนนะฮะมาลบคะแนนแต่สิบคนที่เต้นนี่มันแน่นแล้วและดูดีแล้วฉะนั้นสิ่งไหนเนี่ย พยายามเนียนพยายามสะอาดองค์ประกอบใหญ่ๆคือสามอย่างนะฮะดนตรีนักเต้นนักร้อง ฉะนั้นใครเข้าไปได้เนี่ยครูขอให้ปรับปรุงสิ่งที่ครูบอกมันเป็นคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ทีมที่รออยู่ไม่ธรรมดาเลยเขาแย่งกันเข้านะฮะเขาชนะกันนิดหนึ่งสุดโหดมากๆไปปรับปรุงตัวเองเพื่อจะผ่านไปรอบต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนที่สองที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้แก่ โรงเรียน บัวใหญ่ครับจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ท่านอาจารย์ได้บอกว่าโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเนี่ยอยากที่จะมาอยู่บนเวทีชิงช้าสวรรค์เป็นอย่างมาก
ครับ
บางทีเงินทุนในโรงเรียน
ทุนทรัพย์ไม่มีงบงบงบประมาณไม่พอ
ค่ะ อาจจะไม่ได้มีผู้สนับสนุนรายใหญ่หรือแบบเออเออเห็นเห็นความฝันของน้องๆแต่น้องๆก็พยายามทำความฝันด้วยการเก็บเล็กผสมน้อยอาจารย์เองก็ให้เงิน จริงหรือเปล่าคะ
เจ้า
ยังไงคะ
หมู่เฮานะเจ้าก็ได้หาเงินจำนวนหนึ่งที่นำมาเป็นทุน หมู่เฮาก็ได้ไปถนนคนเดินนะเจ้าไปฮ้องเพลง
อืม
เพื่อที่จะหาเงินจำนวนนี้ มาเป็นทุน ที่หมู่เฮามีวันนี้ได้ หมู่เฮาทุกคนทำเพื่อครูและก็ผู้ปกครองทุกท่าน
คืออย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมกำลังจะบอกว่า โรงเรียน ยุพราชวิทยาลัยนั้น เป็นตัวอย่างที่ดีอีกหนึ่งโรงเรียนในการที่จะเข้ามาสู่รายการชิงช้าสวรรค์ บางโรงเรียนไม่กล้ามาเพราะไม่มีทุนไม่มีผู้สนับสนุนหรือไม่มีสปอนเซอร์ตัวใหญ่ๆเข้ามาสนับสนับสนุนให้ทุนแต่ความพยายามของน้องๆและครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอนทั้งหมดไม่ยอมแพ้เราให้โอกาสท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ยังไงต้องขอปรบมือให้กับความสู้ของยุพราชวิทยาลัยครับ โอ้โหสุดยอดจริง
ค่ะวันนี้พวกเราก็นำชัยชนะกลับไปสู่โรงเรียนบัวใหญ่ได้แล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้โรงเรียนยุพราชได้สู้ต่อไปนะคะ ถึงแม้วันนี้จะไม่ชนะพวกเราแต่ก็ชนะใจทุกคนค่ะ ก็วันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งทั้งสองโรงเรียนนะคะแต่ว่าโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนที่สองนะคะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะคะนั่นก็คือโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โลซ่าและก็แปรงสีฟันซ้อใหม่ค่ะ
สำหรับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการสามท่านครับ
ค่ะขอบคุณน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะคะ
ขอบคุณน้องสองโรงเรียนครับ สัปดาห์หน้านะครับเราค้นหาโรงเรียนที่สามเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายอันนี้เลยครับ
ค่ะ
โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะแก้งคร้อวิทยาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าโรงเรียนที่สามที่ผ่านเข้ารอบจะเป็นใครสำหรับวันนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะคะพบกับชิงช้าสวรรค์ได้ใหม่เวลาดีแบบนี้นะคะวันเสาร์สี่โมงครึ่งสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ